สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Alternate Gamer ช่องเกมที่จะพาเพื่อนๆ สนุกกับเกมไปพร้อมๆกับการสร้างรายได้กันนะครับ จ่อรอคิวเปิดตัวในเดือนเมษายนนี้สำหรับเกม NFT ของค่าย Joycity ที่รันบนระบบ Wemix อย่างเกม CryptoballZ ตัวเกมนี้เป็นยังไง ระบบเกมเป็นแบบไหน มีกิจกรรมแจก airdrop อะไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เกม CryptoballZ เป็นเกมแนว Idle RPG ที่จะพาเพื่อนๆ ไปจัดกองทัพฮีโร่เพื่อออกไปต่อสู้กับเหล่าศัตรูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จุดเด่นของเกมนี้อยู่ที่ความเป็น Idle ที่จะมีระบบการต่อสู้อัตโนมัติ ถึงแม้ว่าเราจะปิดเกมอยู่ ตัวเกมก็จะต่อสู้กับเหล่าศัตรูตลอดเวลา ในเกมเนี่ยเราจะต้องทำการสร้างฮีโร่และรวมร่างฮีโร่เพื่อให้เราได้ฮีโร่ระดับเทพ มาต่อสู้กับเหล่าศัตรูวายร้ายที่จะแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆในแต่ละด่าน สำหรับตัวเกมนี้ เปิดตัวเกมจริงมา น่าจะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยให้เราได้เล่นแน่นอนครับ มาดูต่อกันที่ระบบ Economic System กันนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผูกกับกระเป๋า wemixwallet เหรียญหลักของเกมจะมีชื่อว่า Hergo ซึ่งจะหาได้จากการแลกเปลี่ยนแร่ภายในเกม มาเป็นเจ้าตัว Hergo โดยตัวแร่ที่ว่าเนี่ยก็คือเจ้าแร่ Hero Stone นั่นเองครับ ส่วนอัตราการแลกเปลี่ยนหรือ swap แร่เป็น Hergo ยังไม่มีการเปิดเผยในเว็บไซต์นะครับ และเช่นเคยครับ ว่าการสร้างรายได้จะได้จากการนำตัวเหรียญหลักของเกมอย่าง Hergo มาซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาด จาก Hergo ไปเป็น Wemix แดง จากนั้นก็นำ Wemix แดง ไปเปลี่ยนเป็น Wemix เขียว และนำ Wemix เขียวไปขายในตลาด Exchange เพื่อนำมาสร้างรายได้ในชีวิตจริงนั่นเองครับ แต่ตอนนี้ตัวเกมยังไม่มีข้อมูลการหาแร่ การใช้แร่ออกมาเลยนะครับ ในเว็บไซต์ของเกมก็ยังขึ้น Coming Soon อยู่หลายหัวข้อเลย แต่จากที่ได้ลองไปสืบค้นข้อมูลของเกมภายใน community มา ก็จะพอทราบลักษณะการ earn เหรียญคร่าวๆได้ครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน commu ของเกมนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นห้องเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ดูจากตรงนี้จำนวนสมาชิกกว่า สี่หมื่นหกพัน คนที่สนใจเกมนี้เนี่ย ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ พอๆกับสมาชิกของ commu ในเกมโยกังเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูประกาศในช่อง Announcement กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีข้อความบอกว่า CryptoballZ บน Wemix กำลังจะมาในเร็วๆนี้ เป็นเกมสไตล์ Idle RPG ที่สามารถ Play และ Earn ได้ง่ายๆ และสนุกด้วย สัมผัสความตื่นเต้นที่แท้จริงของ Play to Earn โดยเกม CryptoballZ เป็นเกมบน Blockchain ที่เป็นภาคต่อของเกม ไอ พี ยอดนิยมอย่างเกม of Dice ที่เป็นที่รักของผู้เล่นมากกว่า ห้าสิบ ล้านคนทั่วโลก ซึ่งเราจะสามารถรับ Hero Stone ผ่านการเล่นเกมที่เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ Hergo ได้ แล้วก็สามารถสร้างตัว Commander ในรูปแบบของ NFT จะทำให้ได้รับ buff ต่างๆด้วย เช่นการขุดแร่ที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเพิ่มจำนวนการแลกเปลี่ยนเหรียญอย่าง Hergo ให้ได้มากที่สุดครับ จากข้อความตรงนี้และสไตล์ระบบเกมของค่าย Joycity อาจจะทำให้เราพอเดาลักษณะการ earn แร่ของเกมนี้ได้คร่าวๆนะครับ แต่นี่ก็ยังเป็นเพียงแค่การคาดเดาจากข้อความเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าลองดูเกมในค่ายนี้ค่ายเดียวกันอย่างเกมเรือ Gunship Battle ก็จะเห็นว่ามีการควบคุมอัตราการแลกเหรียญสูงสุดด้วยนะครับ ถ้าเลเวลฐานน้อยๆ ก็จะสามารถแลกเหรียญต่อวันได้น้อยๆ แต่ถ้าเลเวลฐานสูงขึ้น ก็จะสามารถแลกเหรียญต่อวันได้มากขึ้นด้วยนั่นเองครับ ในส่วนของเกม CryptoballZ ก็คาดว่าน่าจะมีรูปแบบคล้ายกันเนี่ยนะครับ อาจจะมีระบบการควบคุม Economic System ที่คอยควบคุมอัตราการแลกเหรียญสูงสุดของแต่ละ ไอ ดี ผ่านความสามารถของตัวละคร อาจจะเป็นเลเวลหรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่าง ซึ่งในมุมมองของเราเนี่ย วิธีการนี้เป็นวิธีการควบคุมเหรียญที่ดีมากๆเลยนะครับ อย่างถ้าเราอยาก swap เหรียญได้เยอะๆ เราก็ต้องใช้แร่ในเกมเยอะเพิ่มมากขึ้น เพิ่มเพื่อเพิ่มความสามารถของตัวละครของเรา ซึ่งเป็นการสนับสนุนให้มีการเผาเหรียญในโลกออกไป ตรงนี้ก็จะช่วยในการพยุงราคาของเหรียญเอาไว้ให้ได้นานๆนั่นเองครับ จากข้อความประกาศใน Discord ก็อาจจะทำให้เราพอคาดเดาได้นะครับ ว่าตัวเกมเนี่ยน่าจะควบคุมอัตราการแลกเปลี่ยนผ่านเลเวลของ Commander ก็เป็นได้ครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็มีกิจกรรม Airdrop แจกของรางวัลอยู่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ ก็กด Airdrop Event หลังจากนั้นตัวเกมจะให้เราทำการลงทะเบียนเพื่อรับ Airdrop นะครับ เราก็กดทำตามที่เว็บไซต์ Require มาเลยครับ การแจกรางวัลนะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกจะแจกรางวัล สองร้อยห้าสิบ เฮอร์โค ให้กับคนที่มีสกอร์สูงสุด ร้อย คนนะครับ ในส่วนที่สอง จะแจก ห้าสิบ เฮอร์โก ให้กับผู้เล่น ห้าหมื่น คน โดยการสุ่มแจกนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับ นอกจากกิจกรรมแจกรางวัล airdrop แล้ว ตัวเกมก็ยังมีกิจกรรมแจกรางวัลสำหรับผู้เล่นที่ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ App Store และ Google Play Store เลยนะครับ ตัวรางวัลเนี่ยเกมจะแจกเป็น Commander Solar ตัวละครฮีโร่ tier สิบ หก ตัว และแจกแร่ Hero Stone สามร้อย แร่เลยนะครับ อย่าพลาดเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเกมนี้ไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้เลยนะครับ วันนี้เราก็มี trick ดีๆ มาส่งท้ายฝากเพื่อนๆด้วยครับ การสร้างรายได้จากเกม Play to Earn เนี่ย เราควรจะเป็นผู้เล่นที่เข้าเล่นเกมตั้งแต่ต้นน้ำ เพราะว่าในช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆเนี่ย ราคาเหรียญจะค่อนข้างดีมากเลยครับ การที่เรารู้จักเกม และรู้วิธีการเล่นเพื่อเอิร์นเหรียญมาตั้งแต่แรกๆ จะทำให้เราได้เปรียบและก็สร้างกำไรได้อย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาอันสั้น สำหรับเกมนี้เองก็เช่นกันครับ เพื่อนๆอาจจะลองไปโหลดเกม Hero Ball Z เวอร์ชันเดิมมาเล่นดูก่อน เพื่อที่จะได้หาเทคนิคและ trick ในการเล่นเกม ให้ได้นะครับ หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ทุกคนที่ได้รับชมรับฟังกันนะครับ หากใครชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ จากช่องเรากันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ